สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้นะครับเป็นหลอดบัฟ LED นะครับรุ่นใหม่ขนาด 100 วัตต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยสว่างมากนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมเคยเอามาเสนอเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีตัว 40 วัตต์ 60 วัตต์ใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยมาใหม่นะครับ ความสว่างเขาสูงขึ้น 100 วัตต์นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้ ทั้งคืนเหมือนเดิม 8-10 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตัวนี้เนี่ย ในกล่องนะครับก็จะมีแผงโซล่าเซลมา 1 อัน แล้วก็จะมีขาตั้งเขานะครับ พร้อมกับน็อตที่ให้มาด้วยในการล็อกขาตั้งนะครับ แล้วก็จะมี หลอดนี่พระเอกของเขาคือหลอดขนาด 100 วัตต์เลยตัวนี้สว่างมากนะครับ แล้วก็ยังให้ รีโมทมารีโมทนะฮะรีโมทก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีปุ่ม on off นะครับปิดเปิดปุ่มสีแดงนี่นะครับ แล้วก็ปุ่ม auto ก็คือเวลากลางวันให้เขาดับนะครับ แล้วก็กลางคืนให้เขาติดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะมี ตั้งเวลา 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง แล้วก็มีปุ่มเร่งแสงแล้วก็หรี่แสงก็ได้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังให้ สายชาร์จ USB มาเส้นหนึ่งก็คือเราสามารถเสียบชาร์จกับ USB ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเสียบชาร์จกับแผงโซล่าเซลนะครับ ในกรณีที่เราต้องการชาร์จเร็วๆใช่ไหมฮะ คือถ้าเกิดชาร์จแผงโซล่าเซลเนี่ยก็ต้องชาร์จทั้งวันขออนุญาตเอากล่องออกก่อนนะครับ เวลาเราแต่ถ้าเกิดเราชาร์จด้วย USB นะครับ ขนาดดีๆสัก 2 แอมป์ 2.4 แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เวลาแค่ประมาณ 4 ชั่วโมงก็จะเต็มแล้วนะครับ เวลา ชาร์จเนี่ย ข้างในเนี่ยเขาจะมีไฟสีแดงๆติดอยู่นะครับ ก็จะรู้ว่าตอนนี้ไฟกำลังเข้าอยู่นะครับ สำหรับเจ้าแผงโซล่าเซลนี่นะครับ เขาจะมีสายมาให้ นี่สายอยู่ข้างหลังนะครับ ยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ ซึ่งระยะนี้ก็กำลังดีนะครับ ไกลพอสมควร แผงตัวนี้เนี่ยต้องโดนแดดนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นต้องโดนแดดแบบจังๆ จ้าๆ อะไรขนาดต้องไปติดบนหลังคา ติดผมเนี่ยติดตรงระเบียงบ้านก็ได้นะครับ คือโดนแดดสักครึ่งเช้าครึ่งบ่าย ไม่ต้องโดนจัดๆก็ได้ครับ โดนแค่แบบ โดนแค่มีแสงก็พอนะครับ ให้เขาได้ชาร์จก็พอแล้วนะครับ เวลาใช้นะวิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียว ก็คือเอาตัว แจ็คตรงนี้นะครับ มาเสียบเข้ากับรูนี้ เสียบปุ๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะมีปุ่มสีดำๆเห็นไหมฮะให้กด1ที นะครับ พอกดปุ๊บ เราก็มาเปิดไฟที่ ปุ่มสีแดงนะครับ นี่ครับ สว่าง มากเลยตัวนี้เป็นตัว100 วัตต์นะฮะ แล้วเวลาเราต้องการให้เขาออโต้นะครับ ก็คือเวลากลางคืนให้เขาติดเอง กลางวันให้เขาดับให้กดปุ่มออโต้ไปทีหนึ่งปุ๊บนี่นะฮะสังเกตนะครับว่าตอนนี้เขาดับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเปิดไฟสว่างนะครับ เดี๋ยวผมจะหลอกเขาว่าตอนนี้เรากลางคืนโดยการ เอากล่องมาบังเขา มีการทดสอบอย่างนี้นะเอากล่องมาบังเขาหน่อยสิ ให้เขา คิดว่ามืดติดขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่คือการทดสอบนะครับว่า ระบบออโต้ทำงานดีนะฮะ เราสามารถหรี่แสงก็ได้ หรี่ได้ให้มืดๆนะครับเร่งแสงก็ได้นะฮะ โอเคเลยครับตัวนี้100 วัตต์ก็จริงๆฟังก์ชันเขาก็จะเหมือนกับตัว60 วัตต์เหมือนกับตัว40 วัตต์นะครับ พอผมเอาออกปุ๊บเห็นไหมครับ แผงเขาก็เข้าใจว่าตอนนี้เป็นเวลากลางวันเขาก็จะดับลง ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่านะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยผมเห็นแสงสีแดงๆนะครับ ก็คือตอนนี้ชาร์จแล้ว แค่มีแสงนิดหน่อยมันก็ชาร์จแล้วนะเพราะฉะนั้น โอเคเลยครับตัวนี้100 วัตต์เขายังมีตัวตะขอเกี่ยวนะครับถ้าเกิดเรา ชาร์จเต็มๆแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องเสียบกับอันนี้ก็ได้เราสามารถหิ้วอันนี้นะครับไปใช้ตรงไหนก็ได้นะ ติดแล้วเห็นไหมครับหิ้วไปใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราขายของอยู่อย่างเงี้ยฮะเราก็ไปแขวนไว้ที่จุดขายของแค่นี้ครับแสงก็สว่างพอที่จะ แสดงสินค้าเราได้ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ย100 วัตต์ สว่างมากเลยนะครับ ชาร์จ1ครั้ง ใช้ได้นานประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณครับเพื่อนๆครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ